คุณพี่มิกกี้แบบผมเลยนะครับผม เดี๋ยวผมเลยนะครับผมเพิ่งแบบไปซื้อรหัสมาเข้ามาสดๆร้อนๆเลยเนี่ย แล้วที่บอก ไม่ไม่ค่อยคุ้มอะไรเลยอ่ะโหกูละท้อ เป็นไงมันต้องซื้อเงินใช่ไหมเนี่ย เออโอเค แล้วทำไงต่ออ่ะเฮ้ย อ๋อมันเล่นยังไงอ๋อเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยอ๋อ อันนี้ปุ่มเดิน นี่ปุ่มเดิน
ไอ้นี่มึงรีบมาเล่นดิ
เฮ้ยใจเย็นนะผมเพิ่งมาขับ
เหี้ย
First blood.
นะพี่มิก แป๊บแป๊บ ขออนุญาตหาที่เล่นก่อน ไปหานอนก่อน อันนี้อะไรปุ่มวิ่งเหรอแก้วนะพี่เกมไม่แก้วอะแก้วพับจีอะ ว่าทำไมเกมนี้ไม่มีประตูไอ้เหี้ย
Double kill.
เชียวผมเล่นเกมนี้ไม่เป็นเลย
นี่แต่ติดติด ติดท็อปยูเอ็มพีไม่มียูเอ็มพีก็เท่านั้นแหละว่ะ ตามเมื่อกี้
ใช่ใช่
ติดท็อปซองชาร์จตอนเล่นซองชาร์จงูเหี้ย
ไม่เป็นพี่จ๋าเอ้ยเกมนี้เล่นไงอ่ะ
เออติดท็อปทีไรแม่งแพ้ทุกเกมเลย
มามามาผมจะเล่นดูผมเล่นมาแล้วหนึ่งอาทิตย์นู้นจะเล่นได้ไหม เชิบกระโดดป่ามันหนีเชิบกระโดดมาหลังคา โอเค
พบศัตรูแล้ว
กูไม่มีของวิ่งเดี๋ยวเนี่ยมองไป ช่วย นั่นคือจุดอะไรวะจุดมาร์คมีตัวเหรอ เปลี่ยนละ อ้าว ไอ้เพื่อนจุ๊บด้วย ขอบคุณครับ
Thanks.
มามามากูไม่ติดเล่นเลยสัตว์กูแล้วแต่กูเล่นเกมนี้เป็นเดี๋ยวไอ้เหี้ยโอ้ กูเล่นดูแล้วกัน ที่มีตัวขึ้นไปข้างบนว่ะเพื่อนขึ้นไปหน่อยเพื่อน สวย เฮ้ยไปไหนวะจะได้หายโคตรเร็วเลย
พบศัตรูแล้ว
First blood.
มันไงที่มันมีซอง เอ้า ไม่วะ วะแบบนี้
Double kill.
สัตว์เนี่ยเออ มันถ่อแบบแกมันท้อครับ
ไปไปไป
พี่ อะไรอ่ะ เฮ้ย พี่ชายไปไหนพี่ชายเฮ้ย โอ้ยมีมีพี่พี่เขาจมอะไรมิ
มันมันน่าจะเป็นลูกบ้า
<laughs> เฮียนี่บามาเนี่ย มันบ่นอะไรของมันวะ
เออบนเฮียมัน
มันโคตรหลอนอยู่ดีก็บ่นอะไรก็ไม่รู้ ปัญหาพวกกูเล่นไม่เป็นบ่
First blood.
เมื่อไหร่เปิดไมค์ว่ามีเมื่อกี้
ไม่รู้อ่ะจำไม่ได้เหมือนกัน
ห้าเก้า
ร้อยห้าเก้าอ่ะตอนนี้ยังไม่กล้าชาร์จเลย ไม่มีซองแล้วไม่กล้าเล่นเลยครับโอ้โหถ้าเขากูเข้าไปเข้าเข้าเข้า แป๊บแป๊บ เพื่อนมาสอนหน่อยเพื่อน เยี่ยม
อุ้ยเฮียเวอร์ อะไรมันยิงจากไหนวะ ไม่เห็นตัวอะไรมันเลย
Double kill.
มันทำอะไรวะ โอ้โห โอ้ โอ้ย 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 โอ้ยยังไงโอ้ยไอ้วอลไม่โคตรตึงโอ้โหยังไง โอ้ย ไอ้ยี่ไม่ชาร์จด้วยโอ้โหไม่เข้าไปทางนี้ด้วยโอ้โห โอ้ย สารพัดโอ้ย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  เฮ้ยไอสัตว์ชนะเรือแล้วเลื้อนไหลไปเช่นเนี่ยกูระเบื่อ
ของอยู่นี่ Thanks.
ไปคุยสดคือคือเกิดบ่นแค่อะไรมึง กูกูพูดกับเพื่อนกูครับเกิดแค่อะไรมึงไอสัตว์ คือถ้ารำคาญมึงก็ปิดหูฟังมาเท่านั้นแหละ เออชีวิตของ
เออเกมเหี้ยอะไรเขาปีฟังไปอย่างไว
Need equipment.
เออเหี้ย
เปิดหาแม่งเลย
ไอสัตว์ หูฟังไม่ปิดมีต้อง สัตว์คิดแม่ไอ้เหี้ยถ้าไม่รู้เรื่องก็ปิดไป
แม่งไม่โผล่เลยเหี้ย
First blood.
เฮ้ยเหี้ยเฮ้ย โอ้โหเหี้ย
ยิงไม่โดน หัวแม่งก็โผล่นะเว้ยทำไมยิงไม่โดนวะ
โอ้ยเป่า
โอ้โหโดน โดนโต้แม่งก็ไม่ล็อก
มันมาปะ
เว้ยกูติดเหี้ย ขึ้นหลังคาบ้านใหญ่ไม่ได้ไหม
ไม่ติดเด้อแบบ ไม่ได้เด้อ
เฮดทับปืนมาว่ะเหี้ย ปืนเข้ามาแล้วว่ะ
โอ้โหพี่เขาจับ เจ็บเจ็บมามากูเจ็บ
เข้ามาทำเหี้ยตรงบ้านเลยวะ
โอ้ยเหี้ย
ตัวโง่เหี้ยทำไม
โอ้ยสัตว์เอ้ยกูไม่ได้พุ่งเสียมันเลยมันแตกไอ้สัตว์เอ้ยพุ่งไม่ทัน
Double kill.
อืม มีแพ้ไม่เป็นไรเพื่อน ตัวนึงมันมีคะแนนเหมือน
เย้ยคุย แม่ง เหี้ยควาย จงจงเหี้ย พูดจัด ตายก็ตายคนแรกเหี้ย